สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่อำเภอท่าวุ้งนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับเรามาส่ง เครื่องม้วนไฟฟ้านะครับขนาด8ฟุตนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างนะครับที่นี่ก็รับทำงานสแตนเลสงานกลึงทั่วไปทำประตูราวบันได ราวมุ้งลวดนะครับหากท่านที่อยู่ที่ท่าวุ้งหรืออยู่ที่ลพบุรีนะครับต้องการที่ จะทำอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราขอแนะนำนะครับร้านพี่ประสิทธิ์นะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดส่งนะครับ อันนี้เป็นทีมงานลบขนส่งนะครับ จัดส่งสินค้า
สั่งไว้เผื่อ น้ำหนาดีกว่า
ครับวันนี้นะครับเรามาส่งเครื่องม้วนนะครับขนาด8ฟุต ให้กับร้านแสงเจริญสแตนเลสนะครับอยู่ที่ไหนนะครับพี่
อยู่ที่บ้านเวิร์กครับท่าวุ้งลพบุรีเนี่ยครับ
นะครับหากท่านที่สนใจงานสแตนเลสนะครับทำราวบันได
ครับผม ครับผม
ทำอะไรบ้างนะครับพี่ที่นี่
ก็จะมีพวกประตูราวปันตกครับ
ครับ
แล้วก็
ตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมก็คือ เรามีทำต้องการที่จะทำ เขาเรียกอะไรนะครับพี่ตัวนี้
ท่อครับท่อแรงดันครับ
ท่อพญานาคนะครับ
ท่อแรงดันครับผม
ท่อแรงดันนะครับพี่
ครับผม หรือท่อพญานาคเราก็รับทำครับ
ครับ
ครับผมตามสั่งครับ
หากท่านที่สนใจนะครับ อยู่แถวลพบุรีนะครับ
ครับผม
ผมขอฝากร้านของพี่ประสิทธิ์ไว้นะครับเบอร์โทรเป็นเบอร์อะไรนะครับพี่
ครับผม 087ครับ121 8378
ครับ นี่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดู เครื่องม้วนขนาด 8 ฟุตนะครับ วันนี้เรามาส่งแล้วก็เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ
ครับผม ครับ
ว่าพับออกมาม้วนออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับน่าใช้ขนาดไหน
ครับผม ครับ
นะครับ เดี๋ยวสักครู่เรามาชมกันนะครับ ท่อแรงดัน
ลักษณะการทำงานก็เหมือน หอยโข่ง
ครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
อ่า
แล้วสามารถที่จะสูบน้ำเนี่ยพี่ได้ เขาเรียกว่าปริมาณต่อลิตรนี่เท่าไหร่พี่ ถ้าเกิดสมมตินาทีหนึ่ง
ก็ ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ว่าประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
ครับเครื่องไม่ต้องเร่งเยอะ
นะครับ ครับ
สามารถดันขึ้นที่สูงได้
ครับ
ต่อผ้าเนี่ยไปสักกิโลหนึ่งก็ยังได้
โอ้โห
ครับผม
แล้วครับ ครับ ตอน
แรงดันดีครับไม่มีตก
ครับ และยิ่งตอนนี้นะครับ น้ำท่วมนะครับ แถวอยุธยาแถวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการของพี่ประสิทธิ์ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นอกจากจำหน่ายแล้วนี่มีให้เช่ามีอะไรไหมครับพี่
ครับผม โอ้ไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะครับก็คือจำหน่ายอย่างเดียวนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็คือ
รับทำครับรับทำ
สามารถที่จะ มาที่นี่ได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็ตรงพิกัดที่เราแจ้งไว้นะครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับเบอร์โทรที่พี่ประสิทธิ์แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับนี่นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
สนใจงานสแตนเลส ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์เสริม
ครับผม
หรือจะเป็น
ท่อ
ท่อน้ำนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็ในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติมนะพี่ซื้อไอ้ตัวเครื่องม้วนมานี่จะมาทำอะไรพี่ ก็คือมาทำตัวนี้เหรอครับ
ก็แนวเนี้ยครับแนวเนี้ยครับ
แนวนี้นะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ตอนนี้ก็
ถ้าลูกค้าท่านใดก็ อยากจะ ม้วนแผ่นม้วนอะไรก็สามารถเข้ามาได้ครับ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมคือรับม้วนด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
รับม้วนด้วยครับ
แล้วก็หากท่านที่ ต้องการกลึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ครับผม
อย่างเช่นอะไรบ้างครับพี่ที่ว่า
ก็
รับกลึง
อะไรที่หายาก
อะไรที่หายากที่
ครับผม
ไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเขาทำปลั๊กมาให้เรียบร้อยนะครับพี่
ใช่
ครับ ตัวนี้หยุดนะครับพี่
อ่า เดี๋ยวจะได้ไม่งง
สมมติ พี่ถ้าเกิดพี่จะดูว่ามันจะนิดเดียวอะไรเงี้ยพี่กดแค่นิดเดียวก็ได้เนี่ยกดเบาๆนิดหนึ่งว่าลองดูว่า
อ๋อ
เฮ้ยมันไปทางไหนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตัวนี้
ครับครับ
มันหมุนเลยนะครับพี่
ครับผม
แล้วส่วน ตัวปรับขึ้นปรับลงนะครับพี่มันจะมีสเกลบอกอยู่ทั้งสองข้าง
ครับ ครับผม
สมมติว่าพี่ตัวนี้ พี่อยู่ที่2 นิ้วใช่ไหมครับพี่
สองนิ้ว
2 นิ้ว พี่ก็เอาตัวนู้น
สองนิ้ว
ปรับไปที่2 นิ้วให้มันเท่ากันก่อน
ครับผม
ครับพี่
ได้
ครับ ประมาณนี้นะครับ
อืม
และตัวแผ่นที่จะลองครับพี่เอามาลองได้เลยครับพี่
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับเกรดอะไรนะครับพี่
ใช่ครับ เกรด201ครับ
เกรด201
ครับผม
ถ้าเกิดว่า ตัวขอบนี้
ครับ
พี่เอาขอบข้างนอกก่อน
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าพี่แบบไม่เอาขอบข้างนอกก่อนพี่เอาแต่ตรงกลางเงี้ย
<laughs>
พี่จะมาเก็บไอ้ตรงปลายเนี้ยลำบากมากเลย
ใช่ มันลำบาก
ทางโรงงานนะพี่เขาฝากมาว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
พี่เจอปัญหาอย่างนั้น พี่ม้วนไว้เลยแผ่นหนึ่ง ทำเหมือนเป็นจิ๊กอ่ะ
อ๋อ
ก็คือพี่ทำไว้อันหนึ่งใช่ไหมพี่แล้วพี่ก็ใส่ไป
ใส่ไฟ
ไม่ใส่ไปกับลูกนี่แหละ
อ๋อ
พอเวลาพี่จะม้วนใช่ไหมพี่ส่วนไอ้ตัวนั้นอ่ะคือเป็นจิ๊กไปเลย แล้วพี่ก็เอาแผ่นเนี้ยพี่ เสียบลงไป
อืม
แล้วคราวนี้มันก็จะม้วนอยู่กับไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นก็คือยังอยู่นั่นแหละ ครับพี่แต่ถ้าเกิดว่า พี่จะม้วนอย่างนี้ก็ได้
อ่า
ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ครับ
ตัวนั้นมันจะเป็นเหมือนจิ๊กให้เรา
อืม
เราจะไม่ต้องดัดไอ้ตัวนี้มากเพราะว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ ถ้าเกิดเราเอาแต่ขอบมากเกินเอาแต่ตรงกลางมากเกินไป แล้วขอบเราต้องมันดัดคนนี้เราต้องมาทุบเนี่ยแหละปัญหา
<laughs>
มันต้องเอาขอบให้ได้ก่อน
ครับครับ
ครับพี่ขนาด8ฟุต
ครับ
หนา3มิลมอเตอร์5แรงนะครับ
ครับผม
ราคาอยู่ที่ เดี๋ยวเราจะลองม้วนกันดูนะครับ
เกือบ3 ครึ่ง3 นิ้วครึ่ง
3 ครึ่งนะพี่นะ
อ่า
ผมลงไป3เลย โอเค
3 นิ้วครึ่ง
อ่ะ
ผมว่าได้เลยเนี่ย
ครับพี่ โอเคพี่ คราวนี้เราลอง อันนี้ก่อน ตรงปลายก่อนพี่โอเคพี่อย่าให้มันหลุดนะ ไม่มันหลุดได้ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนี้ตรงปลาย มันจะโค้งดีครับพี่เขาบอกว่าตัวนี้
ครับ
มันต้องเข้า
ต้องเข้าอีก
ใช่เพราะว่า ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนี้มันกว้างใช่ไหมพี่
ครับผม
มันเวลาเราม้วนไปมันจะหลุดลงไป
ตกล่อง ครับครับ
ครับพี่
ไม่เป็นไรเครื่องอยู่กับตัวเอาละ
โอเค
กดลงไป เอาสัก
เท่าไหร่พี่
เที่ยวแรกมัน3 ครึ่ง
ตอนนั้นที่เราเริ่ม มัน3 ครึ่งใช่ไหม โอเค นะ นะครับ โอเค หากท่านที่สนใจเครื่องม้วน 8 ฟุตนะครับ
ครับ
สามารถที่จะม้วนได้หนาได้ถึงขนาด 3 มิลนะครับราคาเพียง ที่เบอร์ 0969359907 นะครับวันนี้นะครับผมและพี่ประสิทธิ์นะครับ ขอฝากร้านพี่ประสิทธิ์ไว้ด้วยนะครับหากท่านที่อยู่ในท่าวุ้งหรืออยู่ลพบุรีนะครับมาเยี่ยมชมนะครับเครื่องกลึงก็มีนะครับงานกลึงก็รับนะครับ
ครับ ครับผม
เลยว่าสนใจพวกงานสแตนเลสต่างๆนะครับมาหาพี่เขาได้ปรึกษาพี่เขาได้นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ